สนุนการสืบทอดอำนาจของคสช ฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจของคสชจำได้ไหมครับ ฝั่งนี้ หลังจากการเลือกตั้งเห็นคะแนนคำนวณสอบ นึกออกไหมครับคุณเรื่องมันเกิดจากอะไรคุณประวิตรวันหนึ่งก็ยกมือปิดแสงแดด เอามือเอ่อเอ่อปิดแสงแดดเอาไว้ ป้องแดดเอาไว้ เขาก็เลยเห็นนาฬิกาคุณประวิตรก็เลยไปไปสืบค้นกันว่านาฬิกาของคุณประวิตรเรือนนี้มันแพงมากๆประชาชนก็ไปดูรูปกันต่อในรูปถ่ายของคุณประวิตรต่างๆแล้วจึงเห็นว่าคุณประวิตรนะครับมี เจ้าหน้าที่ครับคุณประวิตรเนี่ยมีนาฬิกาที่ราคาแพงอย่างน้อยยี่สิบสามเรือนได้ ว่า สืบสอบสวนแล้วนาฬิกาเป็นของเพื่อนรอบแรกส่งมาให้แต่กระดาษเปล่า คือพูดง่ายๆไม่ส่งรายงานการสอบสวนมาให้เลย คนอื่นในกลุ่มเรามาเลือกเรา ในรอบไขว้เนี่ยเลือกตัวเองไม่ได้ละ ในรอบที่เลือกตัวเองเลือกในกลุ่มอาชีพกันมานักนักท่องเที่ยวและนักโรงแรมทุกคนเนี่ยเลือกกันเองเนี่ยคือรอบที่หนึ่ง ในระดับอำเภอ มาลงสมัครสามสิบคนเลือกให้เหลือห้าส่งไปรอบต่อไปไอ้ห้าคนนี้เข้ารอบห้าคนนี้ไปเลือกไขว้กับอาชีพอื่นออกมาเหลือสามคนนี่ตกใจมากเลยนะไม่นึกว่าเชียงใหม่จะมืดอย่างนี้ขนาดนี้แล้วนะครับก็พอดีทางลูกชายของผมเนี่ยมาเข้าค่ายสิ่งแวดล้อมที่เชียงใหม่นะครับเอ่อผมก็เลยคุยกับแฟนผมว่าเดี๋ยวเอาครอบครัวเอาเด็กๆมาทุกคนเลยมาพักผ่อนกันแต่สุดท้ายก็เอ่อมากันเอ่อแค่สองคนคือผมกับแฟนนะครับไม่ได้เอาลูกคนอื่นมาด้วยเพราะดูค่าดูค่าฝุ่น
ในเชียงใหม่และทั้งประเทศนะ ไม่เคยมานั่งเคียงข้างคุยด้วยเลยถือเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ผม ผมคิดว่าจริงๆอีกคนหนึ่งที่น่าจะมาคุยเรื่องเลือกตั้งสวเนี่ยก็คือดรณัฐกรเจตนารมณ์ที่จะทำลายระบบการจัดตั้งของนักการเมือง นะครับทำลายการจัดตั้งของนักการเมือง ในอุดมคติที่คุณธนาธรพูดไว้ชัดเจนดีมากก็คือว่า เราอยากเห็นยี่สิบอาชีพ ส่งคนสุดยอดฝีมือ สิบคน ไปนั่งอยู่ในสภาสวอันทรงเกียรติ สิบคนอ่ะพอแล้วสิยี่สิบคน ระดับประเทศสวขนาดไหนกัน อ้าวแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยพอเลือกจากอำเภอไปเป็นจังหวัดจากจังหวัดไปเป็นประเทศมันไม่รู้จักใครเลยนี่ครับใช่ไหมครับ